นบีบอกว่าการถือศีลอด ถือศีลอดวันอาราฟะห์นั้นอัลลอฮ์อภัยให้สองปี ปีที่ผ่านมาและปีที่จะดำเนินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นในวันอาราฟะห์นั้น มีสุนนะห์ให้ให้มุสลิมที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ นะครับให้ถือศีลอดส่วนพวกที่ไปทำฮัจญ์มีรายงานบอกว่า นะฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันซอมิยอมอาราฟะห์ลิมันบิอาราฟะห์ รายงานบอกว่าท่านรอซูลห้ามถือศีลอด ในวันอาราฟะห์สำหรับคนที่อยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ หมายถึงคนไปทำฮัจญ์ครับ เพราะฉะนั้น คนทำฮัจญ์ ที่นบีห้ามถือศีลอดก็วันอาราฟะห์คนที่ไม่ได้ทำฮัจญ์นบีให้ถือศีลอดก็วันอาราฟะห์ เป็นวันที่ต้องมุสลิมทั่วโลกต้องปรับให้มันตรงกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างดูต่างคนต่างนับก้าวมึงก้าวกูไม่ใช่ครับ ต้องวันอาราฟะห์อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้น ช่วยกันดู เดือนที่มันจะขึ้นเดือนใหม่ เพื่อจะได้ ถ้าหากว่าท่านสามารถแจ้งได้ก็แจ้งไปทางการซาอุดีมีหลักฐานยืนยันเขาจะได้ประกาศเป็นวันที่หนึ่ง นะครับเริ่มพิธีการฮัจญ์ไปนะครับเพราะนั้นไม่ใช่ดูเพื่อกำหนดวันอีดครับให้ให้เข้าใจกันสมัย นะครับ เราทำผิดมากี่ปีกี่กี่สิบปีแล้ว ตั้งแต่ผมยังเด็กๆก็ได้ยินประโยคนี้มา ดูเดือนเพื่อกำหนดวันอีดกำหนดได้ยังไงครับ ประเทศที่เขาดูแลเรื่องฮุจญาตนั่นเรื่องพิธีกรรมฮัจญ์นั่นเขากำหนด นะครับเพราะฉะนั้น นั่นคือวันเวลาที่อัลลอฮ์ปรับให้มุสลิมทั่วโลก เริ่มมาตรงกันใหม่ตั้งแต่วันอาราฟะห์ไปนะครับ และนี้มี สิ่งที่เราจะคุยกันก็คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกกันแล้วว่า ท่านนบีบอกคนที่มีความสามารถทำกุรบานและไม่ทำนบีบอกอย่าเข้ามาใกล้มุศอลลาเรา นะครับมันแปลว่า มันสมควรอย่างยิ่งที่ท่าน ควรจะทำกุรบาน ไม่น่าจะมีข้อแก้ตัวนอกจากว่า ฐานะยากจนจริงๆถ้าฐานะพอไปได้ควรจะทำครับ นะครับแต่นี้มีรายงานที่ท่านนบีบอกว่า อิซารอไอตุมุลฮิลาน ซิลฮิจญะห์ เมื่อพวกท่านทั้งหลายได้เห็นเดือนซุลฮิจญะห์ ฮิลานในที่นี้คือเดือนเสี้ยวนะครับเป็นเสี้ยวเล็กๆถ้าเห็นเดือนเสี้ยวของฮิลานซุลฮิจญะห์ ว่าอารอดาอะฮัดุกุมอัยยุฎอฮิ แล้วใครคนใดในหมู่ของพวกท่านต้องการจะทำอุฎฮิยะห์ต้องการจะทำกุรบาน ฟันยุมซิก อันชะริฮิวะอัซฟาริฮิ ฮัตตายุฎอฮิดังนั้น เขาจงระงับการ ตัดผมของเขาการตัดเล็บของเขาเอาไว้ก่อนจนกว่าจะทำอุฎฮิยะห์จนกว่าจะเชือดกุรบานแล้ว คนที่ทำกุรบานนะครับท่านระมัดระวังนิดนึงอย่างกับพวกนี้วันที่ยี่สิบเก้าพวกนี้ท่านตัดผมตัดเล็บเตรียมให้เรียบร้อยเลยผลที่ไหนมีก็ตัดซะให้หมดให้เรียบร้อย ในช่วงสิบวันนั้นไม่ต้องตัด ถ้าหากว่ากุรบานของท่านไปเชือดหลังหรือเชือดหลังจากวันที่สิบท่านก็ต้องไปตัดหลังจากวันที่สิบนั่น นะครับเพราะว่าท่านนบีบอกว่าฮัตตาอยู่ดอฮิจนกว่าจะ ทำกุรบานนะครับจนกว่าจะเชือดกุรบานแล้วเพราะนั้นก็ฝากฝากกันเอาไว้สำหรับคนที่ทำกุรบาน มาวันอีด ถ้าเราพบว่าคนบางคนไว้ทนิ่งมาโกนหนวดโกนเขา ทาน้ำมันเขียวมาเลย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวบท เพราะว่านบีให้ปล่อยไว้ก่อนจนกว่าจะทำกุรบานแล้ว นะครับ ใครจะว่ายังไงช่างมันนะครับก็พวกเมียบางคนเขาก็บ่นผัวเขาว่า อะไรไปละหมาดอีกทั้งทีหน้ารกๆอย่างนี้เหรอ ก็มึงไม่รู้เรื่อง เห็นไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันก็สอนกันซะให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้เข้าใจ นะครับ นี่คือ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมตัวนะครับ แล้วถือศีลอดวันอาราฟะห์ นะครับมีอีกอันหนึ่งที่เราจะบอกกัน ท่านนบีบอกว่ามามินอายามิน อัลอามัลุศศอลิฮ ฟีฮาอะฮับบะอิลัลลอฮิอัซซะวะญัลมินฮาซิฮิลอายามนบีบอกว่าไม่มีวันใดๆที่อามัลซอเลห์ของเขาจะเป็นที่รักที่ชอบยิ่งณที่พระองค์อัลลอฮ์เยี่ยงวันต่างๆเหล่านี้หมายถึงอัชรุลอายามซุลฮิจญะห์หมายถึงสิบวันของซุลฮิจญะห์ อามัลซอเลห์ที่ท่านทำเป็นปกติ การละหมาดการถือศีลอดการอ่านกุรอานอะไรของท่านปกติ ได้กุศลผลบุญดีกว่าในการที่ท่านทำในวันอื่นๆได้มากขึ้นได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ได้มีคำสั่งว่าให้ถือศีลอดสิบวันไม่มีครับ แต่ถามว่าถือได้ไหมถ้าจะถือ ถือได้ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปตีความหมายว่าให้ถือศีลอดสิบวันแรกมันไม่ใช่ครับ ถือไม่ได้ครับเพราะวันอีดวันที่สิบนั้นท่านถือได้เลย วันอาราฟะห์ต่างหากที่มีตัวบทให้ถือศีลอดเป็นซุนนะห์ นะครับการตัดเล็บก็เหมือนกันเป็นซุนนะห์ไม่ใช่วาญิบหรอกครับแต่ว่าเป็นตัวสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะกิยามุลเลนในช่วงสิบวันก็ใช้ได้ครับ ท่านจะถือศีลอดโดยอาสาสมัครโดยตะตะวะใช้ได้ครับแต่ว่าวันที่เก้าอย่าให้ขาด วันที่เก้าเป็นตัวกำหนดที่นบีทำนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสิบวันตั้งแต่ซุลฮิจญะห์เริ่มเริ่มวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์จนกระทั่งถึงวันเชือดนะครับ ให้ท่าน ยึดมั่นยืนหยัดอามันซอเลห์ของท่านในช่วงสิบวันเป็นสิ่งที่เป็นที่ชอบยิ่งนะที่พระองค์อัลเลาะห์นะครับและวันที่เก้าก็ฝากฝากกันไว้ว่า ถือศีลอดในวันอาราฟะห์นั่นนะครับเพราะว่านบีบอกว่ายุกัฟฟิรุสนะตัยน์อัลเลาะห์อภัยโทษให้สองปี นะครับมาดิยะตันวะมุสตักบิละคือปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่าลืมนะครับนั่นฝากเอาไว้ก่อนสำหรับเรื่องของวันอีดนะครับ